สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับรายวิชานี้นะครับคือรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ใน อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเราได้เรียนออนไลน์ on hand แล้วก็ on demand ที่บ้านนะครับเราปิด onsite ไปนักเรียนคนไหน ที่ไม่สบาย มีไหมครับมีไหมยกมือขึ้น มีไหม สบายดีกันทุกคนนะครับครับวันนี้เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับคือ เรื่องการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงนะครับนี่นะครับการชั่งน้ำหนักนะครับและวัดส่วนสูงนะครับของเราในวันนี้นะครับ นักเรียนเห็นรูปภาพอะไรไหมครับเห็นไหม เห็นคนนี้ไหม เห็นคนนี้ไหมเห็นคนนี้ไหมนะครับ รูปร่างหน้าตาแล้วก็ ส่วนสูง อ้วนบางคนก็ ผอมบางคนก็อ้วนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ๋อครับผมเห็นทุกคนทุกคนแล้วนะครับ ต่อมานะครับ teacher จะมีคำถามนะครับ เราสามารถทราบผลการเจริญเติบโตของร่างกายตัวเราด้วยวิธีใดบ้างครับรู้ไหม รู้กันไหมครับ อ๋อครับหลายคนก็ พอพอที่จะทราบบ้างนะครับหลายคนก็ยัง ไม่รู้ยังไม่ทราบเลยนะครับเอาเราจะมาเรียนรู้กันนะครับ คำถามนะครับที่ teacher ตั้งขึ้นไว้มี การชั่งน้ำหนักเห็นไหมครับ การวัดส่วนสูงนะครับ สำหรับการชั่งน้ำหนักนั้นมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับ การชั่งน้ำหนัก เราจะชั่งแบบไหน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราหนักยังไงนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ในการชั่งน้ำหนักของเรานะครับจะมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆนะครับคือนี่ครับ อันที่หนึ่งเราเห็นได้ที่ไหนครับ ในห้องในโรงเรียนเราจะมีห้องพยาบาลหรือตามห้องเรียน teacher ต่างๆที่เห็นเลยอยู่ที่ชื่อห้อง teacher ปูนะครับแล้วก็ห้องพักของ teacher นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ สำหรับตัวที่สองแล้วครับเราจะเห็นที่ไหน ใช่แล้วครับอยู่ที่ห้างนะครับที่เราปรากฏเห็นหรือหน้า เซเว่นหน้าบิ๊กซี แล้วก็โลตัสเล็กประมาณนี้นะครับ ต่อมาขั้นตอนในการชั่งน้ำหนักล่ะครับที่ถูกวิธีเรารู้หรือไม่ทำยังไง ทำยังไงบ้าง โอเคครับหลายคนก็ตอบถูกแล้วนะครับคือขั้นตอนในการชั่งน้ำหนักนะครับหนึ่งเลยนะครับก่อนชั่งให้สังเกตเข็มของเครื่องชั่ง ต้องอยู่ที่ไหนเลขศูนย์เสมอนะครับบางคนไม่ดูเลยนะครับ ขึ้นชั่งปุ๊บอยู่เลขสิบแล้ว ถ้าเรา ขึ้นไปชั่งเลย เราจะสิบแปดแบบนี้แสดงว่ามันจะเป็นค่าที่ยี่สิบแปดจะถูกหรือผิดถูกหรือผิดครับผิดนะครับ ต้องอยู่เลขศูนย์ถ้าเราขึ้นไปชั่งก็จะอยู่ที่สิบแปดแบบนี้นะครับ ข้อที่สองขณะชั่งให้ขึ้นยืนตรงบนเครื่องชั่งควรถอดรองเท้าไหมควรถอดนะครับถอดรองเท้าด้วยนะครับข้อสามเมื่อเข็มหยุดนิ่งให้อ่านค่าน้ำหนักตามเข็มที่ชี้โดยมีหน่วยเป็นอะไรเป็นกิโลกรัมนะครับไม่ใช่กิโลเมตรนะครับ กิโลกรัมนะครับ ใครพอทราบแล้วจะมีอยู่สามข้อเลยนะครับการชั่งน้ำหนักของเรา ต่อมาการวัดส่วนสูงนะครับการวัดส่วนสูง หลายคนก็ พอที่จะรู้แล้วเพราะบางคนบางห้องก็วัดส่วนสูงไปแล้วนะครับเพื่อเก็บบันทึกไว้ในห้องของเรานะครับ teacher ก็จะเก็บไว้นะครับเอามาดูนะครับ อุปกรณ์ในการวัดส่วนสูงนะครับเห็นไหมครับเห็นอุปกรณ์นี้ไหม ด้านสูงตรงนี้เป็นที่ เหยียบของเรานะครับจะวัดตั้งแต่เท่าไหร่ศูนย์ถึงสูงสุดนะครับแล้วแต่เราเราจะสูงแปดสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยก็แล้วแต่เรานะครับ ต่อมานะครับ อุปกรณ์ในการวัดส่วนสูงที่เราเห็นบ่อยที่สุดจะมีสามข้อนะครับจะมีสาม หัวข้อนี้ อันนี้เราจะเห็นที่ไหนครับข้อที่หนึ่ง บางคนก็เคยเห็นบางคนก็ไม่เคยเห็นบ้างนะครับที่ teacher เคยเห็นอุปกรณ์ที่หนึ่งนะครับจะเห็นที่โรงพยาบาลนะครับที่เคยวัดนะครับ เพราะจะมีที่ชั่งน้ำหนักด้วยที่วัดส่วนสูงอยู่ในตัวด้วยนะครับส่วนที่สองนะครับจะเห็นอยู่ตาม ห้องต่างๆนะครับอันนี้ครับห้องต่างๆหรือ ส่วนมากจะเห็นที่ห้องอนุบาลนะครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้เป็นที่วัดอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติหมายถึงที่เก็บเก็บได้ครับตัวนี้เก็บไว้ได้จะห้อยแล้วก็เราจะสูงเท่าไหร่ก็จะวัดลงมาแล้วก็จะมีค่าต่างๆบอกเราเลยนะครับ เอาต่อมานะครับ ขั้นตอนในการวัดส่วนสูงนะครับที่ถูกวิธี ที่ถูกวิธี ทำยังไงวัดยังไงยืนยังไงนะครับ เอาใครรู้ใครทราบบ้างเอายกมือขึ้นครับยกมือ ตอบมาได้เลยนะครับ โอเคครับบางคนก็ ตอบถูกนะครับบางคนก็มีผิดบ้างนะครับเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับมาดูครับ ขั้นตอนในการวัดส่วนสูงนะครับจะมีสามข้อเหมือนเดิมเหมือนการชั่งน้ำหนักนะครับข้อหนึ่งนะครับยืนตัวตรง ลำตัวและส้นเท้าชิดแป้นวัดศีรษะ ตั้งตรง ตามองไปข้างหน้านะครับลำตัว ตัวตรงลำตัวตรง ชิดเท้าแป้นชิดศีรษะ มองไปข้างหน้านะครับข้อที่หนึ่ง สองนะครับใช้ไม้บรรทัดหรือ แป้นด้านบนวางบนศีรษะให้ตรงฉากนะครับให้ตรงฉาก ให้ตรงฉาก นี่นะครับฉาก ให้ตรง เพราะฉากตัวนี้จะได้วัดถูกครับว่าเราอยู่ ส่วนสูงค่าของเราที่ตรงไหนนะครับสามนะครับ อ่านค่าที่วัดได้โดยมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับคราวนี้เป็นเมตรนะครับเมื่อกี้นี้เป็นอะไรกิโลกรัมครับ อันนี้คือขั้นตอนการวัดส่วนสูงนะครับนี่คือบอกเรานะครับว่าเซนติเมตรคืออะไรอันนี้ฉากที่เราจะวัดนะครับ เอามาดูนะครับ ศีรษะชิดผนัง ห่างตาหางตาอยู่ระดับ เดียวกับหู แล้วก็ หลังชิดผนังนะครับ ขาล่ะครับชิดผนังไหมชิดผนังนะครับส้นเท้าก็ชิดผนังนะครับสุดท้ายคือเข่างอไหมไม่งอนะครับเข่าตรงนะครับ ยืนตัวตรงมองตรงนะครับนี่ครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็จะมีฉากมาวัดที่ศีรษะเรานะครับแล้วก็จะอ่านค่าตามนี้นะครับ มาดูการสาธิตนะครับในการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงนะครับ มาดูนะครับ คำถามนะครับ นักเรียนคิดว่าการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงมีความสำคัญอย่างไรครับ ตอบมาเลยนะครับ ใครรู้ หรือใครทราบ ความสำคัญของการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ทราบว่ามีการเจริญเติบโตไปตามวัยหรือไม่อย่างไรนะครับข้อสอง ทราบว่าร่างกายมีความผิดปกติหรือไม่ อาจจะเจริญเติบโตช้ากว่าเพื่อนประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับในเรื่องชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงนะครับ teacher ก็จะมีกิจกรรมให้ทำนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครสะดวกปริ้นก็ปริ้นนะครับใครไม่สะดวกก็ ดูตามแบบแล้วก็เขียนลงในสมุดของ teacher เลยนะครับที่ให้เขียนตอนอยู่ในโรงเรียนนะครับเป็นของวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับหรือถ้าใครไม่มีสมุดเลยลืมหรือมันหายไปแล้วก็ไม่เป็นไรเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนแต่ละคนชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงของตัวเองแล้วบันทึกข้อมูลลง ใบ แบบบันทึกนะครับที่ teacher บอกเดี๋ยวจะทิ้งลงไปให้นะครับ นี่ครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าใครสะดวกปริ้นก็ปริ้นมาแล้วก็มาเขียน ครั้งที่หนึ่งเดี๋ยวส่วนครั้งที่สองที่สามเรามาทำที่โรงเรียนนะครับ ครั้งที่หนึ่งเท่าไหร่หนักสี่สิบแปด สูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เทียบมาตรฐานตามเกณฑ์หรือไม่ถ้าคนไหนเทียบไม่ได้หรือยังไม่เข้าใจก็อย่าเพิ่งเขียนครับละไว้ก่อนแล้วเรามาทำที่โรงเรียนนะครับ ส่วนตัวนี้เหมือนที่ teacher บอกนะครับว่าใครสะดวกปริ้นปริ้นนะครับแล้วก็มาทำใส่ลงเลยแต่ถ้าใครยังไม่สะดวกให้ดูตามแล้วก็เขียนลงในสมุดไม่มีสมุดเขียนลงในกระดาษ เอ สี่ นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยก็ถามในไลน์กลุ่มได้นะครับเดี๋ยว teacher จะมาตอบนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ลูกๆทุกคนตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ส่งมาตามไลน์กลุ่มได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ